ธรรมกถา ในอารัมภกถา หลวงปู่ได้ปรารภถึงที่มาที่ไปอันเป็นเรื่องราวแต่หนหลังของท่าน เพื่อให้ศิษย์รู้ว่าเส้นทางธรรมของท่านเป็นมาอย่างไร และเมื่อรู้ว่าศิษย์พร้อมแล้วที่จะดำเนินตามท่านไปบนหนทางจรของอริยวงศ์ท่านจึงได้กล่าวธรรมกถาดังต่อไปนี้ กายคตาสติภาวนา จะพาดูเขาใหญ่ถ้ำสนุกทุกไม่มี คือกายคตาสติภาวนา ภาษาธรรมของหลวงปู่ช่างไพเราะ และทำให้เห็นภาพที่สุด แสนงดงาม เป็นเหมือนดังภาษาของพ่อแม่ที่กล่าวกับบุตรอันเป็นสุดที่รัก พ่อแม่ผู้รักบุตรประดุจดังดวงใจ ย่อมปรารถนาให้บุตรอันเป็นสุดที่รักได้พบ ได้เห็น ได้ครอบครองทรัพย์ที่มีค่า ความหมายในใจของพ่อแม่เป็นฉันใด ความหมายภายในใจของหลวงปู่ก็เป็นฉันนั้น ด้วยเมตตาธรรมอันประมาณไม่ได้ ทำให้หลวงปู่ปรารถนาให้ศิษย์ได้ประสบและได้ประจักษ์แจ้งธรรมเอก อันเลิศล้ำค่า จึงได้อาสาพาศิษย์ไปดู เขาใหญ่ถ้ำสนุกทุกไม่มี คือกายคตาสติภาวนา หลวงปู่เปรียบการเจริญกายคตาสติภาวนาว่าเป็นเหมือนการชมเขาใหญ่ถ้ำสนุก เขาใหญ่ที่ว่านั้นคือกายของเราเอง และภายในเขาใหญ่นั้นมีถ้ำสนุก คืออาณาจักรใจอันเป็นไปภายในกาย กายคตาสติเป็นชื่อเรียกอารมณ์กรรมฐาน ซึ่งเป็นหนึ่งในอารมณ์กรรมฐาน40และเป็นอารมณ์กรรมฐานที่เป็นไปได้ทั้งในส่วนของสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน เช่นเดียวกับอานาปานสติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ในอารมณ์กรรมฐาน40ทั้งกายคตาสติและอานาปานสติ ต่างก็เป็นกายเป็นอารมณ์ของจิต ต่างแต่เพียงว่ากายคตาสติคือจิตรู้กาย อันได้แก่รูปกายเป็นอารมณ์ ขณะที่อานาปานสติคือจิตรู้กาย อันได้แก่ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ ทั้งรูปกายและลมหายใจ ถือว่าเป็นเรื่องของกาย เมื่อฝึกฝนให้จิตรู้กายเป็นอารมณ์อย่างต่อเนื่อง ไม่แส่สายไปหาอารมณ์อื่นๆ จนเกิดจิตสงบนิ่ง ไม่ถูกรบกวนด้วยอารมณ์อื่นๆ นี่คือสมถกรรมฐาน แต่ถ้าฝึกฝนให้จิตรู้กายเป็นอารมณ์ จนเกิดญาณหยั่งรู้ความเป็นไปของรูปนาม ตามความเป็นจริง นี่คือวิปัสสนากรรมฐาน ในที่นี้หลวงปู่ใช้คำว่า กายคตาสติภาวนา โดยมีคำว่าภาวนามาบวกต่อท้ายกายคตาสติ เพื่อสื่อความหมายให้รู้ว่า เป็นการฝึกฝนให้เกิดจิตรู้ในวงเล็บสติ อันเป็นไปในกาย กายคตาสติภาวนาตามความหมายของหลวงปู่ จึงเป็นวิปัสสนากรรมฐาน สติภาวนาเป็นการฝึกฝนให้จิตรู้แจ้งอารมณ์ ซึ่งต่างจากสมาธิภาวนา อันเป็นการฝึกฝนให้จิตสงบนิ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพียงอารมณ์เดียว โดยไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามารบกวน การปฏิบัติกรรมฐาน โดยใช้กายคตาสติภาวนา เป็นมรรคาของหลวงปู่นี้ เริ่มตั้งแต่พรรษาแรกของการบวช ทั้งนี้เพราะก่อนจะรับการอุปสมบทนั้น ท่านจะต้องรับตจะปัญจกรรมฐาน จากพระอุปัชฌาย์ตามประเพณีของการบวชเป็นพระภิกษุในสังคมไทย ตจะปัญจกรรมฐานคือ การปฏิบัติกรรมฐาน โดยให้พิจารณาเห็น ผม ขน เล็บ ฟัน หนังของตนเป็นสิ่งปฏิกูล ทั้งนี้เพื่อเป็นอุบายธรรมในการออกมาเสียจากบ่วงแห่งกามคุณ จากการศึกษาชีวประวัติของหลวงปู่ทำให้รู้ว่า ท่านได้ใช้กายคตาสติภาวนานี้ ให้เป็นมรรคาสู่การรู้แจ้งธรรม นับตั้งแต่แรกเริ่มของการปฏิบัติกรรมฐาน กล่าวคือในเบื้องต้น ท่านได้เจริญกายคตาสติภาวนา ให้เกิดอสุภสัญญาและอนิจจสัญญา และดำเนินไปจนถึงการมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน ดังที่ท่านได้กล่าวแสดงไว้ในลิขิตธรรมบทนี้ กายคตาสติภาวนาที่หลวงปู่เชิญชวนให้บุคคลผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ได้ปฏิบัติเพื่อเป็นทางออกจากภัยของสังสารวัฏนั้น คือการกลับมาสู่การรู้อยู่ซึ่งความเป็นไปภายในกายตนเอง ไม่ส่งจิตไปคิดถึงโลกภายนอก แต่ให้จิตรู้อยู่ซึ่งโลกภายในตนเอง โลกภายนอกกว้างไกลต้องใช้จิตคิดจึงจะรู้ได้ แต่โลกภายในต้องใช้จิตรับรู้ในวงเล็บสติ โลกภายในคือเบญจขันธ์ที่หลวงปู่อุปมาว่าเป็นดั่งถ้ำสนุก ชะโงกดูถ้ำสนุกทุกไม่มีนี้แหละ คือการเจริญกายคตาสติภาวนา เมื่อได้บอกให้รู้ว่ากายคตาสติภาวนามีความหมาย อุปมาเหมือนดั่งเที่ยวชมถ้ำแล้ว หลวงปู่จึงกล่าวต่อไปว่า ชมเล่นให้เย็นใจหายเดือดร้อน หนทางจรอริยวงศ์จะไปหรือไม่ไปฉันไม่เกณฑ์ ใช่หลอกเล่นบอกความให้ตามจริง การชมถ้ำจะต้องเข้าไปภายในถ้ำจึงจะสามารถรู้เห็นได้ว่าภูมิลักษณะและบรรยากาศภายในถ้ำเป็นเช่นไร หากยืนดูอยู่ภายนอกถ้ำโดยมิได้เข้าไปภายใน แม้จะมีผู้บรรยายบอกเล่าภูมิลักษณะ และบรรยากาศภายในถ้ำด้วยถ้อยคำโวหารที่ดีสักเพียงใด ผู้ชมอยู่นอกถ้ำก็รู้ได้เพียงแค่คิดจินตนาการตามคำบอกเล่า ภูมิลักษณะและบรรยากาศภายในถ้ำที่รู้ตามคำบอกเล่า แล้วติดตามก็เป็นเพียงแค่สุตมยปัญญาและจินตามยปัญญา คือปัญญาที่ได้มาจากการฟังและการคิดเท่านั้น หาใช่ปัญญาที่แท้ไม่ ผู้ที่ศึกษาเรื่องกายคตาสติ โดยการอ่านหนังสือ หรือฟังครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง ก็ไม่ต่างอะไรจากบุคคลผู้ยืนดูถ้ำอยู่ภายนอก แล้วฟังคนอื่นบอกเล่าเรื่องราวภายในถ้ำ หลวงปู่ได้กล่าวคำเชิญชวนว่า ชมเล่นให้เย็นใจ เพื่อหมายถึงการเข้าไปภายในถ้ำคือเบญจขันธ์ บรรยากาศเย็นสบายภายในถ้ำ จะสัมผัสรู้ได้ก็ด้วยการเข้าไปภายในถ้ำฉันใด ความสงบเย็นอันเกิดขึ้นภายในใจ เมื่อเจริญกายคตาสติภาวนาก็เป็นฉันนั้น และท่านยังได้กล่าวยืนยันว่านี่เป็นหนทางจรอริยวงศ์ กายคตาสติภาวนาไม่ใช่การอ่านและการคิดตามที่ผู้อื่นบอกเล่า แต่ต้องเจริญสติภาวนาให้รู้อยู่ซึ่งความเป็นไปแห่งเบญจขันธ์ อันเป็นแดนเกิดและที่ตั้งแห่งความหมาย และคุณค่าต่างๆที่ถูกปรุงสร้างขึ้นมาภายในใจตนเอง ชมเล่นให้เย็นใจหายเดือดร้อน นี่คือความหมายของกายคตาสติภาวนา ที่หลวงปู่แสดงแก่ศิษย์พร้อมทั้งยืนยันว่านี่เป็นหนทางจรอริยวงศ์ พระอริยสาวกทุกท่านล้วนดำเนินไปบนหนทางนี้ และการดำเนินไปบนหนทางนี้ไม่สามารถบังคับกะเกณฑ์กันได้ แต่ละคนจะต้องดำเนินไปบนหนทางนี้ตามพละกำลังแห่งตนเท่านั้น นี้เป็นความจริงที่บอกให้รู้ เบญจขันธ์ การเจริญสมถกรรมฐาน มีอารมณ์กรรมฐานซึ่งแสดงไว้ในคัมภีร์ถึง40ประการ เพื่อให้ผู้เจริญสมถกรรมฐานได้เลือกให้ถูกกับจริตนิสัยของตน แต่ส่วนของวิปัสสนากรรมฐานนั้น มีอารมณ์กรรมฐานอยู่เพียงอารมณ์เดียวคือ เบญจขันธ์ หรือนามรูปเท่านั้น หาได้มีอารมณ์อื่นอีกไม่ กายคตาสติภาวนาอันเป็นชื่อที่หลวงปู่ใช้เรียกการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น มิได้แปลกแตกต่างไปจากวิปัสสนากรรมฐานที่มีปรากฏอยู่ในภาษาบาลีเลยเพราะเมื่อกล่าวโดยหลักการแล้วก็คือการเจริญภาวนาให้จิตรู้อยู่ซึ่งความเป็นไปในเบญจขันธ์ดังที่พระบาลีได้ระบุไว้ ความแตกต่างในรายละเอียดบางประการในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นปรากฏอยู่ในคัมภีร์ชั้นรองๆลงมาคือคัมภีร์อรรถกถาและคัมภีร์ปกรณ์พิเศษคือวิสุทธิมรรคซึ่งเป็นหลักสูตรการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย คัมภีร์อรรถกถาและปกรณ์พิเศษดังกล่าวนั้นได้แสดงรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานไว้มากมายหลายประการแต่ทั้งหมดของรายละเอียดนั้นล้วนเป็นการจำแนกแยกแยะเพื่อให้สะดวกต่อการจดจำแล้วนำไปอธิบายขยายความเพื่อให้เกิดสุตมยปัญญาและจินตามยปัญญาในทางปริยัติศึกษาเท่านั้นส่วนที่หลวงปู่กล่าวแสดงเพื่อแนะนำศิษย์ ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานในที่นี้นั้นมิได้เป็นไปเพื่อให้เกิดสุตมยปัญญาและจินตามยปัญญา แต่เพื่อให้เกิดภาวนามยปัญญาในตัวศิษย์ ผู้กำลังเจริญกายคตาสติภาวนาเท่านั้น นี่เป็นความแตกต่างที่มีนัยสำคัญมากเพราะทุกถ้อยคำที่หลวงปู่กล่าวแสดงในที่นี้มีความหมายเฉพาะต่อผู้เจริญภาวนาให้เกิดภาวนามยปัญญา ดังนั้น การกล่าวแสดงอะไรก่อนหลัง มากน้อยแค่ไหนล้วนเป็นไปตามประสบการณ์ในการภาวนาที่หลวงปู่ท่านได้ผ่านพบประสบมาด้วยตัวของท่านเอง มิใช่การจดจำมาจากคำบอกเล่าหรือตำราเล่มใดๆการกล่าวถึงอารมณ์ของวิปัสสนาคือเบญจขันธ์ในที่นี้จึงไม่จำเป็นต้องกล่าวจำแนกแยกแยะตามตำราและไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำซึ่งเป็นมคธภาษา แต่เป็นถ้อยคำจากใจของครูสู่ใจของศิษย์ เพื่อการก้าวไปด้วยการประคับประคองจิตรู้ในวงเล็บสติ ให้ตั้งอยู่ในวิถีอันเหมาะสมและควรแก่กิจคือวิปัสสนาภาวนา เป็นเหมือนดังการเข้าไปชมถ้ำที่เริ่มต้นจากปากถ้ำและค่อยๆก้าวเดินไปสู่ภายในตามลำดับ หลวงปู่นำศิษย์เข้าชมถ้ำสนุก คือกายคตาสติภาวนาโดยการกล่าวปริศนาท้าให้ตอบดังนี้ แล้วกล่าวปริศนาทำให้ตอบ ปริศนานั้นว่าระวิงคืออะไร หลวงปู่ใช้คำว่าระวิงมาตั้งเป็นปริศนาทำให้ตอบว่าคืออะไร คำว่าระวิงนี้เป็นชื่อเรียกอุปกรณ์เพื่อปั่นเก็บเส้นด้าย ระวิงจะถูกหมุนไปอย่างสม่ำเสมอไม่หยุด เพื่อให้เส้นด้ายเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ ไม่ให้ยุ่งหรือพันกัน เพื่อจะนำไปทอให้เป็นผืนผ้าต่อไป ประชาชนชาวอีสานต่างรู้จักอุปกรณ์ที่เรียกว่าระวิงนี้ดี เพราะเป็นเครื่องมือที่มีอยู่ในทุกครัวเรือน คุณลักษณะของระวิงที่หมุนอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ตลอดช่วงการปั่นด้ายนี้ ปรากฏให้เห็นเป็นภาพชัดเจน จนกลายมาเป็นสำนวนเปรียบเปรย เมื่อมีใครทำกิจกรรมอะไรติดต่อกันโดยไม่ได้หยุดพักว่าทำจนมือเป็นระวิง ความหมายคือทำโดยไม่ได้หยุดเหมือนระวิง หลวงปู่ได้นำคำว่าระวิง อันสื่อความหมายเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันของชาวอีสาน มาตั้งเป็นปริศนาท้าให้ตอบว่าระวิงคืออะไร แล้วท่านก็เฉลยว่า ตอบว่าวิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไว จากระวิงอันเป็นรูปธรรม หลวงปู่ได้นำผู้เจริญกายคตาสติภาวนา มาสู่ระวิงอันเป็นนามธรรม จากรูปธรรม คือระวิงที่หมุนไปอย่างเร็ว เพื่อเก็บเส้นด้ายไว้อย่างเป็นระเบียบ มาสู่ระวิงอันเป็นนามธรรม คือวิญญาณขันธ์ที่มีอาการไวในการรับรู้อารมณ์ แล้วเก็บไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ บุคคลใดใครก็ตาม ที่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์ และมีความก้าวหน้าในหนทางแห่งวิปัสสนา ย่อมประจักษ์แจ้งในความหมายที่หลวงปู่เฉลยว่า วิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไว เบญจขันธ์อันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้น จะถูกเห็นด้วยพลังแห่งสติที่ถูกบ่มเพาะให้เข้มแข็งขึ้น โดยปกติบุคคลทั่วไปเมื่อศึกษาพระปริยธรรม ย่อมรู้ว่าเบญจขันธ์ประกอบด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ และด้วยสมรรถนะแห่งจินตามยปัญญา ย่อมสามารถอธิบายได้ว่า รูปคือร่างกายอันประกอบขึ้นมาจากมหาภูตรูปทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ และจากมหาภูตรูปทั้งสี่นี้ ย่อมก่อให้เกิดอุปทายรูป คือรูปอาศัยเป็นร่างกายที่มีอาการ 32 และรูปอาศัยอื่นๆ อีกมากมาย อาทิเช่น รูปหญิง รูปชาย เป็นต้น เวทนา คือจิตที่เสพเสวยอารมณ์ แล้วรับรู้รสเป็นชอบไม่ชอบ เฉยๆ สัญญาคือจิต ที่จำได้หมายรู้อารมณ์ที่เสพเสวยแล้วเก็บความจำได้หมายรู้อารมณ์นั้นๆไว้ สังขารคือจิตที่คิดปรุงแต่งความหมายและให้คุณค่าแก่อารมณ์ที่ได้เสพเสวยให้มีคุณลักษณะต่างๆนานา วิญญาณคือจิตที่รู้อารมณ์ว่าอะไรเป็นอะไร ในทางปริยัติธรรมเมื่อจะกล่าวถึงเบญจขันธ์สั้นๆจะใช้คำว่านามรูป โดยคำว่ารูปหมายถึงรูปขันธ์และนามหมายถึงเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ คำว่านามรูปและเบญจขันธ์จึงมีความหมายเหมือนกันในฐานะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานในทางปริยัติธรรมยังมีการจำแนกต่อไปคือจำแนกเบญจขันธ์เป็นรูปเจตสิกและจิต รูปขันธ์เป็นรูป เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์เป็นเจตสิก วิญญาณขันธ์เป็นจิต จิตและเจตสิกต่างกันอย่างไร จิตคือธรรมชาติรู้หรือธาตุรู้ เจตสิกคือกิริยาอาการของจิต รายละเอียดดังกล่าวนี้เป็นการจำแนกแยกแยะเพื่อความง่ายในการอธิบายให้เกิดจินตามยปัญญา แต่จินตามยปัญญานี้ยังไม่สามารถก่อให้เกิดผล คือการรู้จริงทิ้งสมุทัยพวกสังขาร ดังที่หลวงปู่กล่าวไว้ได้ ทั้งนี้เพราะเป็นเพียงแค่ความรู้ที่เกิดจากการคิดปรุงแต่งความหมายให้เป็นหมวดหมู่ แล้วเชื่อมโยงให้สัมพันธ์กันด้วยความคิดเชิงเหตุผล ความหมายของคำว่าวิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไวที่หลวงปู่กล่าวนั้นจะสามารถหยั่งเห็นได้ด้วยจิตรู้ในวงเล็บสติ ไม่ใช่ด้วยจิตคิดในวงเล็บสังขาร วิญญาณอาการไวเป็นความหมายของวิญญาณขันธ์ซึ่งบุคคลผู้เจริญสติภาวนาได้ถึงระดับหนึ่ง จะสามารถหยั่งเห็นได้ด้วยตนเอง มิใช่ด้วยการฟังคนอื่นบอกเล่าหรือการคิดนึกเอา ข้อความนี้สามารถอุปมาเปรียบเทียบได้เหมือนดังการชมถ้ำ ที่เมื่อบุคคลผู้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในถ้ำแล้วกลับออกมาบอกเล่าให้เพื่อนผู้ยังไม่เคยเข้าไปภายในถ้ำฟังว่าบรรยากาศภายในถ้ำมีความเงียบสงบอากาศเย็นสบาย คำพูดนี้คงทำให้เพื่อนผู้ยังไม่เคยเข้าไปในถ้ำต้องคิดจินตนาการไปต่างๆนานา ความหมายของคำว่าวิญญาณอาการไว สำหรับผู้ยังไม่เคยเจริญกายคตาสติภาวนาก็เป็นฉันนั้น ข้อความนี้จะเป็นเครื่องช่วยให้ผู้เจริญกายคตาสติภาวนาใช้ตรวจสอบสมรรถนะแห่งสติของตนว่ามีสติพละมากเพียงพอแก่กิจการงานแล้วหรือยัง ผู้เจริญกายคตาสติภาวนาจะต้องฝึกฝนบ่มเพาะสติให้มีพลังมากพอที่จะรู้เห็นอาการไวของวิญญาณ ซึ่งเกิดขึ้นและดำเนินไปดังที่หลวงปู่กล่าวว่าเดินเป็นแถวตามแนวกัน ความข้อนี้ชี้แสดงให้เห็นธรรมชาติของการเกิดขึ้นและเป็นไปแห่งวิญญาณ จิตคือธาตุรู้เป็นสภาวะหนึ่งเดียว แต่อาการไวในการรู้อารมณ์จากภายนอกมีถึง5ทางคือ จักขุทวาร เป็นประตูรับรู้รูปารมณ์ให้เกิดจักขุวิญญาณ โสตทวารเป็นประตูรับรู้สัทธารมณ์ให้เกิดเป็นโสตวิญญาณ ฆานทวารเป็นประตูรับรู้คันธารมณ์ให้เกิดเป็นฆานวิญญาณ ชิวหาทวารเป็นประตูรับรู้รสารมณ์ให้เกิดเป็นชิวหาวิญญาณ กายทวารเป็นประตูรับรู้โผฏฐัพพารมณ์ให้เกิดเป็นกายวิญญาณ อาการไวของจิตซึ่งเป็นวิญญาณธาตุที่แล่นไปอย่างรวดเร็ว สู่ประตูรับรู้คือตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อรู้อารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสกายสัมผัส ให้เกิดเป็นจักษุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณและกายวิญญาณ วิญญาณทั้งห้านี้เดินเป็นแถวตามแนวกันเพื่อมาสู่ประตูชั้นในคือประตูใจในวงเล็บมโนทวาร ซึ่งเป็นประตูที่อารมณ์จากภายนอกทั้งห้ามารวมกันเป็นธรรมารมณ์ ให้จิตรับรู้เป็นมโนวิญญาณเหมือนดังที่แม่น้ำปิงวังยมน่านไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ประตูที่6อันเป็นประตูชั้นในนี้มีความสำคัญยิ่งนักในการเจริญสติภาวนา กลไกการรับรู้ทางประตูใจ คือชัยภูมิสำคัญที่บุคคลผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนา จะต้องทำรงสติให้มั่นคงอยู่ที่ประตูใจนี้ ประตูใจคือป้อมยามที่จะมองเห็นการทำกิจของขันธ์แต่ละขันธ์ที่เป็นไปอย่างสอดคล้อง สัมพันธ์กันดังที่หลวงปู่กล่าวว่า สัญญาตรงไม่สงสัย ใจอยู่ในวิ่งไปมา นี่คือเรื่องราวภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ที่บุคคลผู้เข้าไปภายในถ้ำแล้ว จะได้พบเห็นปรากฏการณ์ของขันธ์แต่ละขันธ์ นามขันธ์ทั้งสี่คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นเรื่องราวภายในถ้ำ วิญญาณขันธ์เป็นจิต คือธาตุรู้ ในวงเล็บวิญญาณธาตุ เวทนา สัญญา สังขาร เป็นอากัปกิริยาของจิตที่เคลื่อนไหวไปในกิจรู้ การยืนเดินนั่งนอน เป็นกิริยาอาการของกายฉันใด เวทนา สัญญา สังขาร ก็เป็นกิริยาอาการของจิตฉันนั้น กิริยาอาการของจิตนี้แหละ คืออารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน สัญญาเป็นอากัปกิริยาของจิตในการทำกิจ คือจดจำอารมณ์ต่างๆที่เคยเสพเสวยมาก่อนแล้ว พร้อมทั้งนำมันมาเชื่อมสัมพันธ์กับอารมณ์ที่จิตกำลังเสพเสวยอยู่ในปัจจุบัน สังขารเป็นอากัปกิริยาของจิตในการทำกิจ คือการปรุงแต่งความหมาย และให้คุณค่าแก่อารมณ์จากภายนอกทั้งห้า เวทนาเป็นอากัปกิริยาของจิตในการทำกิจ คือเสพเสวยรสของอารมณ์ต่างๆ ให้รู้ว่ามีรสเป็นเช่นไร ทั้งสังขาร สัญญา เวทนา ต่างทำหน้าที่ไปพร้อมๆกัน ทำให้อารมณ์จากภายนอกทั้งห้าคือ รูปารมณ์ สัทธารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ และโผฏฐัพพารมณ์ มารวมตัวกันเป็นธรรมารมณ์ ให้จิตได้เสพเสวยผ่านมโนทวาร ที่มนายตนะ และธรรมายตนะ ได้พบปะกัน แล้วให้เกิดเป็นมโนวิญญาณ มโนวิญญาณคืออาการรู้ทางใจ ถามว่ารู้อะไร ตอบว่า รู้สภาวะธรรมที่ผ่านกระบวนการของสังขาร สัญญา เวทนา มาเป็นธรรมารมณ์ให้ถูกรู้ผ่านประตูใจ ในวงเล็บ มโนทวาร สัญญาทำหน้าที่เชื่อมร้อยอารมณ์ต่างๆ ทั้งในอดีต และปัจจุบัน ให้สัมพันธ์เป็นอารมณ์ปัจจุบัน สังขารทำหน้าที่ปรุงแต่งความหมายและให้ค่าอารมณ์ต่างๆที่ถูกร้อยให้เป็นอารมณ์เดียวกัน เวทนาทำหน้าที่รู้รสของอารมณ์นั้นว่าเป็นเช่นไร กลไกของการทำกิจเช่นนี้เป็นไปภายในใจดังที่หลวงปู่บรรยายให้เห็นภาพว่า ใจอยู่ภายในวิ่งไปมา พื้นที่ภายในใจนี้แหละ ที่หลวงปู่อุปมาว่าเป็นเหมือนพื้นที่ภายในถ้ำซึ่งเมื่อใครเข้าไปภายในถ้ำแล้วจะได้พบเห็นภูมิลักษณะและบรรยากาศภายในถ้ำที่หลวงปู่ได้แสดงให้เห็นว่าสัญญาเหนี่ยวภายนอกหลอกลวงจิต ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา บรรยากาศภายในถ้ำคือพื้นที่ภายในใจซึ่งผู้เจริญกายคตาสติภาวนาจะได้เห็นกลไกที่ขันธ์แต่ละขันธ์อันเป็นส่วนเจตสิกคือสัญญาสังขารเวทนาต่างทำกิจดังที่หลวงปู่แสดงให้เห็นภาพว่า สัญญาเหนี่ยวภายนอก สัญญาทำหน้าที่เหนี่ยวอารมณ์ภายนอกทั้งห้า คือรูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัส มาให้จิตรู้ แต่สภาวะที่ถูกรู้นี้ไม่ได้เป็นสภาวะบริสุทธิ์ดังเดิมเสียแล้วเพราะถูกใส่สีเพิ่มรสแต่งกลิ่นให้บิดเบือนไป หลวงปู่ท่านจึงใช้คำขยายต่อว่าหลอกลวงจิต นั่นคืออารมณ์ที่ถูกรู้เช่นรูปารมณ์ ก็ไม่ใช่เพียงแค่รูปคือรูป แต่กลายเป็นรูปสวยหรือรูปอัปลักษณ์ซึ่งเป็นผลให้รูปารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์ ในวงเล็บอารมณ์ที่น่าปรารถนา หรืออนิฏฐารมณ์ในวงเล็บอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ก็ได้ นี่คือความหมายของภาวะหลอกลวงจิตที่หลวงปู่ท่านกล่าวต่อว่า ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา ผลตามมาคือทำให้เกิดการคิดปรุงแต่งอารมณ์วงเล็บสังขารไปต่างๆนานาเพื่อแสวงหาอารมณ์ที่ชอบในวงเล็บอิทธารมณ์และหลีกหนีอารมณ์ที่ไม่ชอบในวงเล็บอนิฏฐารมณ์ กระบวนการอันเป็นไปในถ้ำใจดังกล่าวนั้น ทำให้ปรากฏเป็นความจริงซึ่งผู้เจริญกายคตาสติภาวนาจะได้อย่างเห็น และรู้เท่าทันสภาวะอันละเอียดประณีตซึ่งปรากฏอยู่ภายในใจดังที่หลวงปู่กล่าวว่า หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา มีแต่เฉพาะผู้เจริญกายคตาสติ ให้พละห้าและอินทรีย์ห้าแก่กล้าสมบูรณ์เท่านั้น ที่จะสามารถอย่างเห็นความเป็นไปภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ดังที่หลวงปู่กล่าวว่าวิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไว เดินเป็นแถวตามแนวกัน สัญญาตรงไม่สงสัย ใจอยู่ในวิ่งไปมา สัญญาเหนี่ยวภายนอกหลอกลวงจิต ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา ข้อความของหลวงปู่นี้ ไม่สามารถทำให้กระจ่างแจ้งได้ด้วยการคิด แต่จะประจักษ์แจ้งได้ด้วยการเจริญสติ โดยมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์เท่านั้น การครุ่นคิดพิจารณาความหมายแห่งเบญจขันธ์อาจก่อให้เกิดจินตามยปัญญาได้ แต่ไม่สามารถจะยังญาณคือภาวนามยปัญญาให้เกิดขึ้นได้ การครุ่นคิด คือโยนิโสมนสิการนี้ นอกจากจะไม่ก่อให้เกิดญาณแล้ว ยังอาจจะหลอกให้เห็นเบญจขันธ์เป็นธรรมต่างๆ อย่างมายาได้อีกด้วย ขอผู้เจริญสติภาวนา ได้สำรวจตรวจสอบพลัง ในวงเล็บพละห้า และสมรรถนะในวงเล็บอินทรีย์ห้า แห่งจิตของตนว่ามีมากพอแก่งาน หรือการรู้แจ้งแล้วหรือยัง การสำรวจตรวจสอบว่าพละเข้มแข็งและอินทรีย์แก่กล้าเพียงพอหรือยังนั้น ไม่ใช่ตรวจสอบด้วยการครุ่นคิด แต่ตรวจสอบผ่านการบำเพ็ญสติภาวนา ทั้งนี้เพราะหากแม้ว่าศรัทธาพละและวิริยะพละยังไม่สมบูรณ์พอ ก็ยากที่จะยังสติพละให้มากพอต่อกิจ คือวิปัสสนา ความหมายดังที่หลวงปู่กล่าวไว้นี้ มิสามารถประจักษ์แจ้งได้ด้วยการคิดนึก แต่สามารถรู้แจ้งประจักษ์ได้ด้วยพลังแห่งสติ ที่มีสมรรถนะในการรู้อารมณ์ ที่จิตได้เสพเสวย สมรรถนะในการอยากรู้อารมณ์ ที่จิตกำลังเสพเสวยอยู่นี้แหละ คือญาณ ญาณเป็นความรู้ที่อยู่เหนือการครุ่นคิดเชิงเหตุผล แต่เป็นการรู้อารมณ์โดยตรงตามธรรมชาติของจิต ซึ่งเป็นธาตุรู้ การเจริญวิปัสสนา คือการให้จิตได้ทำหน้าที่รู้อารมณ์ โดยที่ไม่มีสัญญาและสังขารเข้ามาแทรกแซง เป็นการรู้สักว่ารู้ และนี่แหละ คือการเที่ยวชมถ้ำแห่งเบญจขันธ์ ที่หลวงปู่ปรารถนานำพาพวกเราเข้าไปชมถ้ำสนุกทุกทลาย